ตอนนี้เรากำลังบรรทุกเด็กเข้าไปในบิ๊กซี กำลังมาแล้วซิ่งไปเลย สวัสดีครับเพื่อนๆก่อน
สวัสดีครับ เอ้ยมันไม่จานหรอก
ตัวนี้ไม่กัดเหรอ ไดโนเสาร์อ้าปากใส่น้องสองแล้วกลัวไหม ไปดูใกล้ๆ น้องสองกลัว
น้ำตาไม่กลัว
น้องเก้าไม่กลัว
จัดแล้วจัดแล้ว
อะไร
จัดแล้ว
อะไรกัด
นี่เขาจัด
น้องเก้าอยู่ตรงไหนนะ ตัวนี้อะไรนี่
เจ้าตาย
ไหนกระต่าย กระต่ายจริงๆด้วยกระต่ายมีหู และตัวนี้ตัวอะไรนี่
ตัวนี้ก็แพนด้า
ไม่ใช่แพนด้า ตัวนี้หมี
ตัวนี้หมี
หมี
แย่ อันนี้แพนด้า อันนี้แพนด้า
อุ้ย มีเด็กตัวเล็กมาด้วย ไหนเด็กตัวเล็ก
นี่แหละตัวเล็ก
ดูเด็กตัวเล็กกลัวไดโนเสาร์ <laughs> บายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย
ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้น้องเก้าในการทำคลิปด้วยนะครับ